The Active Podcast.
ว่ากันว่าเสียงคลื่นที่กระทบฝั่งจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละช่วงเวลาและบริเวณที่คลื่นพัดมากระทบ The Active Podcast จึงอยากชวนฟังเสียงชายหาดปราณบุรี พื้นที่ที่มีความหลากหลายของวิถีชีวิตชายฝั่งและระบบนิเวศทางธรรมชาติ ในสารคดีเสียงชุด ปราณบุรี ชายหาดสุดท้าย ผ่านเสียงคลื่นที่เปลี่ยนไปกับเสียงคนที่หล่นหาย ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงบนผืนทราย
เสียงคลื่นที่เราได้ยินอยู่นะครับเป็นเสียงคลื่นจากทะเลปากน้ำปานครับผม ผมชื่อพิษณุพงษ์เหล่าลาภผลนะครับประธานกลุ่มคนรักทะเลและชายหาดปากน้ำปานชายหาดปากน้ำปานนะครับอยู่อำเภอปราณบุรีตำบลปากน้ำปานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับคือหลายๆหลายๆคนนะครับที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวหัวหินเนี่ยก็จะรู้จักปราณบุรีไปด้วยเพราะว่ามันเป็นพื้นที่เชื่อมต่อกันครับผมแล้วก็ชายหาดปราณบุรีเนี่ยมันมีความมันมีความเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือว่าเขามีความเงียบสงบ ประชาชนที่อยู่ประชากรที่อยู่เนี่ยนะครับผมชาวบ้านเนี่ยเขาจะประกอบสองอาชีพก็คือประมงนะครับประมงแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวครับผม
ชายทะเลปราณบุรีช่วงเวลาประมาณ สี่โมงเย็น ใกล้กับจุดเช็คอินยอดฮิตอย่างตาลสามต้น จะมีตลาดนัดริมทะเลที่เปิดทุกวัน ยิ่งในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ จะมีนักท่องเที่ยวมาเดินซื้ออาหารมื้อค่ำมากเป็นพิเศษ
ถามได้นะคะ
ถ้างานถ้างานรดน้ำต้นไม้ ขนมเบื้องโบราณค่ะ แป้งโม่สดนะคะ
เอายำกุ้งเต้นหกสิบบาทค่ะใส่ปลาร้าไหมคะ
ใส่ปลาร้าค่ะ
เผ็ดได้ไหมคะ
ได้ค่ะเผ็ดได้ค่ะ
เผ็ดมาก
เผ็ดมาก
ตลาดที่มีตลอดไหมคะพี่
มีทุกวันค่ะ
ประมาณช่วงเวลาไหนบ้าง
แม่ค้าพ่อค้าเริ่มมาตั้งก็ประมาณสามโมงครึ่งสี่โมงอะค่ะ
เนี้ยแถวเนี้ยคนจะเยอะมากช่วงเทศกาล
เขามาทำอะไรกันบ้าง
แต่ส่วนมากเขาก็อาจแบบมาพักผ่อนแบบอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าแถวเนี้ย แบบว่ามันไม่ค่อยมีที่เที่ยวอะไรที่แบบว่าหวือหวาส่วนมากแบบธรรมชาติอะไรอย่างงี้มากกว่า
ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
หกสิบค่ะ ขอบคุณนะคะ
สดๆเลยครับ
ยี่สิบบาทเอ็ดตัวสองร้อยค่ะ
อันนี้เป็นหมึกหอม อันนี้เป็นหมึกกล้วยครับ มันจะมีหมึกกระดองอย่างนะ สดๆรับรองได้ครับหมึกปากน้ำโดยตรงเลยปากน้ำปลาเลยนะ คือจาก
รับมาจากที่ไหนนะคะ
ที่แพที่เรือจากเรือเลย เรือปากน้ำปลานี่ มีแม่ค้าขายเพิ่งจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณห้าหกปี เพราะว่า แต่ก่อนมันไม่มีเป็นถนน ชาวบ้านธรรมดา เขามาขายกันพอขายไม่มีเขาก็หมุนเวียนกันไปเรื่อยขายไม่มีก็ก็มาขายก็มาขาย พอนักท่องเที่ยวเข้า อ่าจุดเช็คอินตาลสามต้นเข้าตอนนี้พอมาเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าตอนนี้จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆก็ ตลาดเริ่มมี
ส่วนมากนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่เขามาทำอะไรกันคะ
ส่วนมากเขาจะมาเช็คอินตาลสามต้นนะแล้วก็มาเที่ยวเขากะโหลกเขากะโหลกจะมีหาดทรายนะ ไม่ทรายไม่สวยขาว เขาจะมาเที่ยวกัน คนท่องเที่ยวนะครับเขาจะมาแบบว่ามาพักผ่อนก็ส่วนมากจะไปชายหาดแต่ถ้ามายามที่ว่าส่วนมากคนแถวนี้เขาจะมาลงคน สี่แยกปานสี่คนปานเขาจะมาลงคือจะมานั่งชายหาดนั่งสบายๆลมพัดเย็นสบายบรรยากาศมันเย็นสบายนะ มานั่งแบบนั่งกินเขาจะมีของกินถ้านั่งเป็นครอบครัวนะ
ชายหาดส่วนมากนี่คือนั่งชายหาดจุดไหนคะ
นั่งได้ตลอดครับเพราะข้างแค่ชายหาดได้แบบนี้เขาจะเป็นขั้นกระไดฮะ ขั้นกระไดใหญ่นั่งได้หกคนเจ็ดคนนั่งสบายๆได้ยินเสียงน้ำเนี่ยบางทีวันถ้าว่ามีน้ำเยอะๆเขาจะมีเรือปลาหมึก เปิดไฟสีเขียวๆก็จะมองดูไปอีกอย่างสวยนะ แต่ถ้าว่าหน้าลมพอน้ำซัดมากๆหลายๆวันเขาจะเป็นขี้ตะไคร่เกาะสีเขียวยาวเหมือนกำมะหยี่ฮะ เขาจะทอดยาวเลยเพราะมันเป็นขั้นกระไดยาวเลยฮะ เป็นเขื่อนนะฮะยาวตอนนี้พอมันขาวมันจะสวย ส่วนมากเขาจะไม่ได้เล่นอ่ะเพราะว่ามันจะนักคลื่นมันเยอะฮะคลื่นมันซัดมามันเขาไม่ให้เล่นฮะ ถ้าเล่นแบบว่าจะเล่นเขากะโหลกมากกว่าเพราะเขาโหลกจะมีเป็นหาดทราย
ตลอดแนวชายทะเลที่เป็นกำแพงกันคลื่น จะมีนักท่องเที่ยวมานั่งอยู่ตลอดทาง บางคนมาเดินซื้อของในตลาด บางคนมานั่ง บางครอบครัวมาปิกนิก และบางคนก็มาออกกำลังกาย
เขาขายแต่ตอนเย็นอ่ะ อันนี้เขาขายแต่ตอนเย็นก็เลยมาวันไหนขี้เกียจทำกับข้าวก็มาหาอะไรกินมันก็สะดวกดีนะ ส่วนตัวพี่พี่ก็ว่าดีนะตอนเย็นๆบางทีเออเราทำงานมาเหนื่อยๆก็มานั่งสั่งของสั่งอะไรกิน มันก็ดีอะ
เคยไปนั่งพื้นที่ที่มันแบบเป็นชายชายหาดแบบเป็นทรายอะไรอย่างเงี้ยเลยไหมคะ
ก็เป็นเขากะโหลกดิ
อ๋อ
แต่เขากะโหลกเลยนี่ไปไปไปไหม
ยังไม่เคยไปเลยค่ะ
เลยนี่ไปเป็นเขากะโหลก
มันมันต่างจากตรงนี้ยังไงคะพี่
เขากะโหลกเขาก็จัดหินเขาก็ปูหินอย่างเดียวไม่ได้มีแบบ แบบเนี้ย
อืม แล้วพี่ชอบแบบไหน <chuckles> ถ้าแนะนำ
ไม่รู้ว่ามันคนละแบบมันก็ได้ทั้งนั้นแล้วแต่
อืม
อันนี้มาหากินตอนเย็นถ้าเหมือนมาเล่นน้ำเล่นอะไรก็ไปเขากะโหลก
ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องหมูกระทะริมทะเล ซึ่งเป็นกิจกรรมของครอบครัวที่ได้รับความนิยม
มาครั้งแรกค่ะ ตามเช็กอินที่เขาเช็กอินมา อะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่วันหยุดมันก็โอเค คนไม่ค่อยมี แต่ถ้าวันหยุดก็ไม่แน่ใจว่าคนจะเยอะหรือ เปล่า มันก็ดี นั่งชิล ๆ
พอดีมีหมูกระทะขายก็เลยแบบเออมานั่งตากลม อ่า ช่วงนี้อากาศมันน่าจะร้อนด้วยอะแล้วก็ อืมมา ดูบรรยากาศทะเลดูแสงไฟ เอาบรรยากาศเย็นๆอะไรแบบเนี้ยครับ ก็ ดีครับ แล้วก็สถานที่ก็สวย มีไฟเต็มไปหมดเลย แล้วก็ มานั่งที่นี่ก็เย็นสบายดีครับ เหมือนเรามาพักผ่อนนั่นแหละ
เป็นคนที่นี่ค่ะ แล้วก็ ว่างๆก็จะมานั่งนั่งแบบนั่งชมบรรยากาศทะเลกันอะไรอย่างงี้มาหาอะไรกิน แล้วก็ค่ำๆก็กลับบ้านกันค่ะ
อืม บรรยากาศเป็นไงบ้างคะ ในในความรู้สึกพี่เลยอ่ะอยากจะรู้
พี่ชอบชอบจากที่ไปเที่ยวนี่คือที่บ้านเนี่ยคือบรรยากาศดีสุดแล้วอะค่ะเพราะว่า ถนนติดริมทะเลเลยขับรถก็ แบบเห็นทะเลตลอดเลยอะค่ะใช่ได้เที่ยวยังคะคือทางแบบมันสุด เริ่มจากตรงนู้นสุดไปถึงเขากะโหลกอะค่ะมันเลียบทะเลหมดเลยใช่ แล้วก็เขาก็ทำที่นั่งแบบ ทำที่นั่งสวย ให้เราได้นั่งกันนะคะใช่ มันมีลานมันมีลานลานนั่งอะค่ะตรงนี้คือลานปากน้ำปราณแล้วก็มี ลานแหลมเกต เอ่อลานแหลมเกตแล้วก็ลานมหาราชค่ะ แล้วก็แต่ทุกทุกที่คือสามารถนั่งนั่งได้หมดเลย
เช้าวันนี้เรามาอยู่ที่บริเวณเขากะโหลกตามคำแนะนำที่ได้มาจากตลาดนัดเมื่อวานนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเรายืนจากริมถนนแล้วหันหน้าเข้าหาเขากะโหลก ด้านซ้ายมือจะเป็นพื้นชายหาดกว้างที่เราสามารถเดินลงไปเล่นน้ำทะเลได้ ส่วนขวามือเป็นจุดจอดเรือของประมงพื้นบ้านหลายสิบลำเลยค่ะ และที่นี่ยังเป็นที่รับซื้ออาหารทะเลสดๆที่ส่งตรงลงมาจากเรือประมงของชาวบ้าน ได้ปลาอะไรมาบ้างอะคะ
ได้ปลาตัวเดียวเนี่ยนะครับ ได้สากตัวเดียว
โดยปกติได้เยอะกว่านี้ไหมคะหรือว่า
ปกติได้เยอะกว่านี้ครับ
แล้ววันนี้ทำไมได้น้อยอะคะ
น้ำมันไม่ค่อยดี
น้ำดีนี่คือต้องเป็นน้ำยังไงอะคะ
น้ำต้องน้ำใสๆครับ นี่น้ำมันไม่ค่อยใส
เป็นเพราะอะไรอะคะ
มันมีคลื่นเนี่ย
ออกกี่โมงอะไรเงี้ย
ห้าโมงเย็นก็ออก เช้าเข้า
ส่วนมากจุดลงเรือขึ้นเรือของพี่อยู่ตรงไหนคะ
ตรงนี้ครับ
มันมันเรียกว่าที่ไหน
หาดเขากะโลครับ
เห็นแบบเรือจอดอยู่ไกลมากปกติจะเห็นแบบเทียบท่าประมาณนี้ทำไมได้ไปจอดขนาดนั้นนะคะ
อ๋อ น้ำมันน้ำแห้งครับ น้ำลง น้ำลงเยอะ ถ้าน้ำลงต้องจอดข้างนอก แต่พอน้ำขึ้นเราเข้ามาจอดข้างใน ครับผม
มันยากไม่ง่ายต่างกันยังไงไหมคะระหว่างการจอดเรือ
มันก็น้ำแห้งก็เดินไกลหน่อย
ใน
แต่มันไม่ได้ลำบากหรอกมันก็เดินไกลหน่อย
เรื่องผมนะ ตอนนี้กำลังเที่ยวเลยตอนที่วิ่งเข้ามาเนี่ย
เรามาจอดที่นี่เยอะไหมคะ
มาจอดเยอะเนี่ยเรือเยอะตรงเนี้ยเรือเป็นร้อยเรือมากมาย
ทีแรกไม่เที่ยว อ้อย
อืม
เรือก็เอก เบอร์มันอยู่ที่ไหน
ใครอะ
เบอร์พวกไอ้หนูไอ้หนู
ตอนปูด สี่ห้าวันครับ
อันนี้คือกลับจากทะเลกันหมดเลยใช่ไหมคะ
จ้า
อ่า
คนทะเลทั้งนั้น
บ้านเลย
ไปบ้านก่อน <laughs> ไปบ้านก่อน
เรือมันเพิ่งจะออกไปของกุ้งออกสองลำมั้งวันนี้
เลย กุ้ง
ปกติใครเป็นคนออกเรือคะ
พี่น้องเขาออกเรือพี่ๆน้องๆออกเรือหลาน ออกเรือกัน เขาออกกันเองอะเรือของเขากันทั้งนั้น ไม่มี ดีอย่างเดียวที่เนี่ยไม่มีแม่ค้าคนกลาง ทำเองหากันเองขายกันเอง ไม่ส่งแม่ค้า ไม่ส่งแม่ค้าขายกันเองกับปี
ขายมานานหรือยังคะที่นี่
โอ้โหขายตั้งแต่ เล็กจนโตพ่อแม่หามาให้ถ่าย สมัยก่อนพ่อแม่ทำไงเดี๋ยวนี้พ่อแม่สิ้นบุญเราก็ต้องทำกันเอง
คือหลาย ๆ อย่างมันเปลี่ยนนะครับผมแล้วมันก็มีการพัฒนานะครับคือมันเกิดปัญหาพอเกิดปัญหาปุ๊บก็มีการนำเอาโครงสร้างแข็งเข้ามาพัฒนาในพื้นที่ ก็มีการสร้างแนวป้องกันคลื่นริมทะเลนะครับผมซึ่งจาก แปด กิโลเมตรเนี่ยตอนนี้เราจะเหลือไปไม่ถึงเราเหลือไม่ถึง สี่ กิโลเมตรแล้วนะครับนอกนั้นจะเป็นจะเป็นแนวกันคลื่นที่เป็นคอนกรีตหมดแล้วครับผม